โรงเรียนชุมชนไร่สีสุข ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ถนนชยางกูล ตำบลไร่สีสุข อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการ 9 หมู่บ้าน ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหตุ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานั้น โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดเป้าหมายให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และเป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การส่งเสริมให้ครูเห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดทำกิจกรรมในชั้นเรียน การจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ
จุดเด่นของการใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้ผู้เรียนได้ค้นพบการแก้ปัญหาได้เรียนรู้แนวทางการแก้ปัญหาด้วยตนเองครูได้ทำงานร่วมกันการทำงานแบบชุมชน TLC ก็จะมีกระบวนการอยู่ 3 ขั้นตอนก็คือ ร่วมสร้าง ร่วมสอนและก็ร่วมสะท้อนผล ผู้บริหารถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญในการขับเคลื่อนที่จะทำให้เกิดการพัฒนาหรือเริ่มจากกระบวนการการที่จะต้องประชุมวางแผนเพื่อสร้างความเข้าใจกับคณะครูในเรื่องของการใช้นวัตกรรมทั้งสองเรื่องนะครับ Open Approach และ Lesson Study นะครับรวมถึงการสนับสนุน สื่อ อุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ สิ่งที่ โรงเรียนอยากให้เกิดหรืออยากให้พัฒนาร่วมกันภายใต้โครงการนี้ก็คือในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนเป็นหัวใจหลักของการจัดการศึกษา การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและในทศวรรษที่ 21 ในส่วนของโรงเรียนเองก็ได้ มีการวางแผนร่วมกันนะครับในการจัดทีมงานให้ครับเป็นสายชั้น มีการวางแผนให้มีการสะท้อนผลในระดับห้องเรียน แล้วก็มีการสะท้อนผลในระดับโรงเรียน
จากการได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยการใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิด พบว่าเด็กได้สนุกสนานในการที่จะเรียนรู้ เขาได้รู้จักการคิดด้วยตนเองและก็ลงมือทำตามที่ตัวเองคิดไว้นะคะ มีความตื่นเต้นในการที่จะได้เรียนรู้ในบทเรียนใหม่ๆ เขากล้าแสดงออก รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น มีความเป็นผู้นำและก็เป็นผู้ตามได้ค่ะ แล้วก็เด็กได้รู้จัก การทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มในส่วนตัวของดิฉันนะคะ จากการใช้นวัตกรรมทำให้มีโอกาสได้ที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน และเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปพร้อมกัน ได้ทำงานแบบร่วมมือรวมพลังกับกลุ่มครู ในโรงเรียนในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเป้าหมายที่การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ดำเนินงานโดยร่วมกันเลือกบทเรียนที่ต้องการสอนมาศึกษาวิจัยตามขั้นตอนของกระบวนการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน จนได้บทเรียนที่มีคุณภาพ และสามารถพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้จริง รวมทั้งตัวครูก็เกิดการเรียนรู้จากการพัฒนาบทเรียนนั้นด้วย เป็นกระบวนการพัฒนาวิชาชีพ เป็นวงจรที่มีระบบต่อเนื่อง และมีการดำเนินการอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในบริบทการทำงานจริงในชั้นเรียนและในศึกษาของครู ครูเป็นผู้ขับเคลื่อน และปรับกระบวนการทำงานด้วยตนเอง เนื่องจากครูเป็นผู้ที่รู้และเข้าใจในการทำงานของตนเองดีที่สุดค่ะ
สำหรับการเปลี่ยนแปลงของนักเรียน ในชั้นเรียนนะคะ จากการใช้นวัตกรรม การศึกษาชั้นเรียนนะคะ Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach นะคะ จะเห็นได้ชัดเจนคือเรื่อง นักเรียนกล้าคิดกล้าแสดงออก โดยการนำเสนอก็จะแย่งกันออกมาพูด และอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียน มีความกระตือรือร้นในการที่จะเรียน และก็ มีการวางแผนในการทำกิจกรรม ซึ่งเด็กๆทุกคนก็จะมีความสุขนะคะจากการเห็นสื่อจากของจริง จากการได้ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนนะคะ ทุกคนก็จะยอมรับ ฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ แล้ว ทุกๆคาบก็จะทำให้เด็กมีความสุขที่จะเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ